Yo sup สวัสดีเหล่าผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณสามารถทานอาหารชนิดหนึ่งได้ซ้ำๆโดยที่ไม่มีเบื่อเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นก็ตุนมาม่าให้พร้อมนะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยยาวไปยาวไป ผมมารู้สึกตัวอีกครั้งว่า หลังจากทำงานแล้ว กูก็ไม่ได้รวยขึ้นเลยนี่หว่า สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าใน patch นี้นั้นมัน rerun สามประสาน แถมเป็นตัวละครที่คนรออย่างเยอะด้วยอย่างทริปปี้แล้วก็ซันเดย์แต่เอ้าแต่เขาก็เอาสปาร์เกิลเข้ามาด้วยเนี่ยนะ จะขายได้ไหมเนาะแน่นอนครับว่าไอหมีมันเหลี่ยม ตัวละครแจกฟรีอย่างอาร์เชอร์นั้นก็ดันเป็นตัวกินแต้มที่เดือดที่สุดในเกมเลยนะตอนนี้กินเก่งกว่าเจ้ายนต์ซะด้วยซ้ำซันเดย์กับทริปบี้เองนั้นก็ไปได้หลายทีมอีก ยิ่งไพนอนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย skill effect อลังการมากๆ ผมให้อลังการที่สุดในเกมแล้ว แถมบทก็พระเอกอีก หล่อเท่พระเอก นี่แหละครับทุกคนผมเจอแล้วผัวในอุดมคติ ล้มละลาย บอกเลยว่า ล้มละลาย ส่วนข้างหลังก็จะเป็นไฟไฟจิงหลิวแล้วก็เบส ผมแอบงงอยู่ว่าเขาจะคิด rate กาชายังไงในเมื่อเบสก็สามารถหลุด rate ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราหลุด rate เบสในตู้เบสมันจะนับเป็นหลุด rate ไหม แล้วก็ส่วนมากประสานที่ rerun ใน patch นี้นั้นจะสามารถเล่นกับตัวละครครึ่งหลังได้ดีหมดเลย ยกเว้นไฟไฟ คืนนี้มันรีมาขาย skin แน่ๆคุณเอ้ย และแน่นอนว่าในรอบนี้นั้นผมจะมารีวิวความคุ้มค่าในทุกระดับของผู้เล่นอย่างแน่นอน แล้วกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่พิมพ์ลิงก์นะครับไม่ได้ถามครับไปเพอที่อื่น recap ตู้กาชาครึ่งแรกนะครับก็จะมีไพนอนซันเดย์ทิบบี้แล้วก็สปาร์เคิลเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะครับสำหรับไอ้หนุ่มไพนอนนั้นเขาคือตัวละครทำลายล้างกายภาพ ซึ่งผมจะสรุปคิดของตัวละครนี้คร่าวๆให้ก็คือ ตัวละครเนี้ยจะมี goal ในการเล่นคือเราต้องเก็บ stack ที่เรียกว่าเชื้อไฟ ซึ่งการ stack เชื้อไฟเนี่ยมันต้องเก็บให้ครบ สิบสอง ขั้น ซึ่งวิธีเก็บก็ง่ายๆเลยก็คือจะมาจากได้เพื่อนจ่าย skill ลงที่เรา ไม่ว่าจะเป็น buff หรือเป็น heal หรือว่าจะเป็นมอนเลือกเราเป็นเป้าหมายก็จะได้เชื้อไฟมาหนึ่ง stack และส่วนอีกหนึ่งวิธีก็คือไอ้หนุ่มนี่นั้นจะต้องใช้ skill ซึ่งจะได้เชื้อไฟมาสอง stack และพอครบก็กด ulti แปลงร่างเป็นผู้กอบกู้แล้วก็กางเขตแดน ซึ่งเขตแดนนี้นั้นจะไม่ใช่โซนนะผมจะเป็น territory เหมือนกับน้องข้าวเลย และเพื่อนทุกคนในตี้นั้นก็จะหายไปหมด ซึ่งเรียกได้ว่าตรงตาม lore มากๆนะครับ เหลือแม่งอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ แต่ว่าผมชอบดีไซน์ของร่างนี้นะมันดูเท่ดี ส่วนตัวนั้นผมคิดว่าเท่ที่สุดในเกมแล้วตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มา และในร่างนี้นั้นพ่อหนุ่มคนนี้นั้นก็จะมีการโจมตี สาม รูปแบบก็คือรังสรรค์ภัยพิบัติแล้วก็เสาหลัก ซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะขอเรียกว่าแบบ หนึ่ง แบบ สอง แบบ สาม ก็แล้วกันนะครับ เพื่อความง่าย แบบ หนึ่ง นั้นคือเมื่อกดนั้นจะทำการ damage ใส่ สาม เป้าไม่ได้มีอะไรมากลำดับถัดมานั้นก็คือแบบที่สองพ่อหนุ่มคนนี้นั้นจะทำการตั้งรับแล้วก็จะได้ stack มาอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเพิ่มได้หลังจากการโดนโจมตีหรือว่าการเป็นเป้าของ skill มอน เมื่อครบสี่นั้นก็จะทำการ follow up attack สวนใส่มอนทั้งหมด แต่อันนี้นั้นผมไม่แน่ใจว่ามันถึง turn ของไพนอนหรือเปล่าเลยได้โจมตี หรือว่าเป็น stack ครบกันแน่ แต่ถ้าเกิดว่าแกะมาจากฟุตก็คือครบสี่แล้วก็สวนเลย และส่วนแบบสุดท้ายนั่นคือแบบที่ สาม จะเป็นการทำ damage ใส่มอน แต่ผมนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการทำ damage ใส่มอนแค่ สาม ตัว หรือว่าเป็นการทำ damage ใส่มอนทั้งหมด เพราะในฟุตมันมีให้ดูแค่ สาม ตัว แต่ damage ของไพนอนนั้นจะแรงขึ้นตาม buff ที่เรียกว่าพินาศ ซึ่งมันสามารถเก็บได้จากการใช้ skill แบบที่ หนึ่ง แล้วก็แบบที่ สอง ถ้าเกิดว่า buff พินาศเต็มอยู่นั้นไพนอนจะสร้าง damage เพิ่มเติมจากการใช้ skill นี้ด้วย และเมื่อจำนวน action หมดนั้นการโจมตีปิดท้ายนั้นจะทำ damage ใส่มอนทั้งหมดสำหรับความคุ้มค่าของไพนอนนั้นผมคิดว่ามันวัดกันที่ damage เลย เพราะว่าดูจาก kit แล้วนั้นเป็นการทำ damage ล้วนๆเลย ซึ่งผมเดาว่ายังไงก็ไม่น่าผิดหวังกันอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่คาดหวังมากเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเราดูกันแค่ effect skill เนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้วครับที่จะเปิดมา ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่เป็น เอฟ ทู พี หรือว่าเป็นสายงบน้อยนั้น ตัวละครนี้นั้นผมถือว่าเหมาะมากๆ เพราะว่าการที่ได้ตัวละคร damage ดีๆมาแบกเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณสบายขึ้นมากๆ และแถมเทคนิคของไพนอนเองก็ยังสามารถใช้เคลียร์มอนตามทางได้อีกด้วย และอีกอย่างหนึ่งคือทีมฟรีเนี่ยยังไงมันก็ work เพราะว่าขอแค่เพื่อนเลือกเราเป็นเป้าหมาย skill ก็สามารถได้ stack แล้ว พวกทิ้งวินหันยา หรือว่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ หรือว่าจะพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเอง คุณก็สามารถใช้โบเนียได้มันก็คงไม่ได้แย่หรอก และสำหรับผู้เล่น end game ที่มีตัวเยอะอยู่แล้วนั้น ถ้าเกิดว่าคุณขาดตัวละคร damage ดีๆก็เปิดเถอะครับ มันสบายแน่ๆ เกิดว่าคุณมีตัวละครเยอะอยู่แล้วถ้าและแถมตัวละครเหล่านั้นมี E อยู่แล้วด้วยเนี่ย คุณก็สามารถข้ามพ่อหนุ่มคนนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบ แล้วก็อย่าลืมว่านะครับใน patch นี้นั้นไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ส่วนสายว่าเนี่ยผมแนะนำให้รอดู E ก่อนนะครับผม ลำดับถัดมานั่นคือทิบบี้สำหรับตัวละครนี้นั้นผมไม่มีอะไรจะพูดมาก ข้อดีของทิบบี้นั้นไม่ได้อยู่ที่การ buff อย่างเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ buff หลายอย่างเหมือนกับตัวละครประสานตัวอื่น แต่ buff ของทิบบี้นั้นคือการ buff ทะลวงความต้านทานธาตุซึ่งมันหายากมากๆ และส่วนมากมักจะไปอยู่ที่ อี หก ของตัวละครต่างๆ แต่ว่าทิบบี้นั้นอยู่ที่ skill เลย และ ulti เองก็ยังสามารถแปะเปราะบางใส่มอนได้ มีทั้ง buff แล้วก็ debuff ในตัวเดียวกัน แต่ว่าอีกข้อดีเลยของน้องคือน้องพอจะมี damage อยู่บ้างสำหรับตัว sup ด้วยกันเนี่ยผมถือว่าแรงเลย และอีกอย่างหนึ่งเลยคือน้องไปได้ดีกับทุกทีมเลย เพราะว่า buff ของน้องนั้นไม่ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครที่เอาไป buff นั้นจะเป็นสเกลอะไรเลย ตัวใช้ เอ ที เค ก็ buff ได้ดี ส่วนตัวใช้สเกล เอช พี ก็ buff ได้ ไปได้คุ้มๆจุกๆ และถ้าเกิดว่าคุณมี แอล ซี ดี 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 ขัด ห้า นั้นน้องถือว่าเป็นมินิโรบินเลย เพราะว่าน้องนั้นวน ulti ได้ไวมากและก็ง่ายมากๆ ถ้าเกิดว่าเจอมอนหมู่ และใช่ครับ ทุกวันนี้เกมมันอวยมอนหมู่ คุ้มครับยังไงก็คุ้ม สิบ เต็ม สิบ ผมไม่หักเลยสำหรับมือใหม่สายฟรีแล้วก็สาย end game ถ้าเกิดว่าคุณมีทีมที่น้องสามารถเข้าไปเติมเต็มได้ เช่นทีม The Herta ที่น้องเป็น Best in Slot หรือจะเป็นทีม Catalyst หรือว่าจะเป็นทีม Pre Base ก็ได้เหมือนกัน และแถมใน patch นี้นั้นเบสก็ยังได้รับการ buff มาด้วย ผมว่าเบสดูดีขึ้นในระดับหนึ่งเลย และส่วนสำหรับใครที่เป็นสายงบเยอะเอเดรอนที่น่าลงทุนของน้องนั้นจะอยู่ที่ อี หนึ่ง เพราะว่าน้องนั้นมี damage แถมเป็น True Damage ซึ่งโดยคิดจาก damage ที่เพื่อนทำได้ แล้วก็จะไปดีอีกทีเลยก็คือ อี หก ที่น้องนั้นจะ evo ตัวเองเป็นตัวละคร ดี พี เอส ซึ่งถ้าเกิดว่าถามเอาจุดคุ้มทุนเนี่ยผมให้ อี หนึ่ง ก็พอแล้ว แค่นี้ทีมคุณก็แรงจนไม่มีที่เล่นแล้วสำหรับตัวละครถัดมานั้นก็คือ Sunday ไอ้หนุ่มวันอาทิตย์คนนี้นั้นผมว่าช่วงนี้นั้นเขาฮอตขึ้นมากจริง จากที่เมื่อก่อนที่คนมองกันว่าจะต้องเปิด Sunday มาเพื่อเล่นกับตัวละครที่มี summon เท่านั้นถึงจะคุ้ม แต่ว่าในปัจจุบันนั้นเขามีข้อดีที่ strong มากๆคือการ buff พลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ตัวละครที่มี cost ulti เยอะๆเนี่ยสามารถวน ulti ได้ง่ายมากขึ้น แถม buff crit rate crit dam นั้นก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาเลย แม้ว่าจะเป็นตัวละครดึง action นั้น แต่ว่าก็ไม่ได้กินแต้มเหมือนโบเนียทำให้พ่อหนุ่มคนนี้เขากลมกล่อมมากๆในฐานะตัวประสานซันเดย์นั้นไปได้ดีกับทุกทีมเลยที่เป็นทีม hyper carry ตัวมันไม่มีข้อเสียอะไรผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมาก ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวอยู่แล้วนั้น แอล ซี ของพ่อหนุ่มคนนี้เองก็ถือว่าดีมากๆเลย ช่วยให้ skill point ของคนในทีมนั้นลื่นแบบลื่นหัวทิ่มไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องพลังงานส่วนตัวของตัวเองด้วยนี่ก็ลื่นหัวแตกไปเลย และแถมยังมีเรื่อง buff damage ที่ก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆ ตัวละครนี้มันดีมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าชมมากกว่านี้เดี๋ยวเขาจะหาผมลำเอียงนะแน่ ถ้าเกิดว่าเขาออกแบบตัวละครมาดี ผมก็ชม ถ้าเกิดว่าเขาออกตัวละครมาบกพร่องนะผมก็ติ แล้วผมเองนั้นก็เป็นพวกติแรงซะด้วย คือบางทีมันก็ติดเป็นนิสัยนะครับผมมันแก้ยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่รักเกมนี้นะผมก็คงไม่ติมันหรอก และสำหรับมือใหม่เองผมจะยังไม่เชียร์ซันเดย์มาก ซึ่งมันคงจะแปลกมากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดตัวละครไปซับตัวละคร damage แต่ว่าคุณยังไม่มีตัวละคร damage ดีๆไปให้ซับเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่น end game นั้นคุณก็ไปเปิดได้เลยครับผม การที่คุณมีตัวละครผ่านประสานครบทุกตัวเนี่ยมันดีมากๆ ผมไม่รับความเห็นต่างเลย เพราะว่าคุณนั้นจะได้เรื่องทีมที่หลากหลาย แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางเนี่ย ไอทีมเฉพาะทางที่น้อง buff นั้นมันก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลย แล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณอวยนั้นมันเข้าไปอยู่ใน path ความทรงจำแล้วมันต้องใช้ซันเดย์ว้าแย่จังเลยอ่ะ ตัวละครมันคุ้มค่าจริงๆครับผมยอมเลย แล้วถ้าเกิดว่าคนที่จะเปิด E เพิ่มนั้น ผมว่าตัวละครนี้นะมันดีแล้วเท่ากันทุก E เลย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีงบถึงตรงไหน ถ้าเกิดว่าคุณมีงบไม่เยอะนั้น อี หนึ่ง ก็กำลังดี เพราะว่าตัวละครที่คุณ buff นั้นจะได้ Ignore Defense อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณ buff นั้นมี summon ด้วย ตัวของ summon นั้นก็จะได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff ทั้งคน buff ทั้งภูตความทรงจำไปเลยครับผมสำหรับ E นี้นั้นถือว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าเกิดว่าเรานั้นงบเหลือนั้นคุณก็สามารถขยับมาที่ อี สอง ได้ แต่ว่าสำหรับ E ทรงพลังนั้นผมถือว่าเฉยๆ ถ้าเกิดว่าจะให้คนที่มี buff ulti ของ Sunday ทำ damage เพิ่มขึ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันอาจจะเฉยๆไปหน่อย ถ้าเกิดว่าได้สัก ห้าสิบ เนี่ยผมว่ามันกำลังดี มันก็จะได้ดีกว่าการได้ลูกแก้วโบนัสธาตุแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอา buff crit rate ไปเลยแบบล้นๆแบบล้นๆจริงๆเนี่ยผมก็จะแนะนำให้คุณไป อี หก เลย เพราะว่าไอ crit rate ที่ล้นออกมานั้นคุณสามารถแปลงเป็น crit damage ได้สำหรับ E นี้นั้นผมถือว่ามันดีมากๆ แต่ว่ามันก็จะมีวิธีใช้ สอง แบบคือคุณปั้น crit ปกติเลย แต่ว่าคุณให้เอา crit rate ที่เกิดออกมานะมาแปลงเป็น crit dam หรือคุณจะเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่ปั้น crit rate เลยปั้น crit dam ล้วนๆแบบว่าเป็น crit damage Star Rail แบบนั้นก็ไม่ผิดเหมือนกัน แต่ว่าผมว่าแบบแรกนั้นคุ้มกว่า และส่วน อี สี่ นั้นก็โอเค เพราะว่าเราได้พลังงาน แปด หน่วยทุก turn อยู่แล้ว ถือว่าดีใช้ได้ แต่แค่คุณมี แอล ซี ประจำตัวแล้วก็ใส่เชือกพลังงานเนี่ยซันเดย์ก็สามารถวน ulti ได้ทุกๆสาม turn อยู่แล้ว อี สี่ ก็เลยอาจจะดูเฉยๆไปสักนิดหนึ่งและตัวละครสุดท้ายในตู้ครึ่งแรกอย่างสปาร์เคิลนะผมต้องยอมรับจริงๆว่าในปัจจุบันนั้นทีมที่ให้เล่นนั้นไม่ค่อยจะมีแล้วทีมที่น้องเล่นด้วยแล้วดีเนี่ยมันก็ถือว่ามีน้อยและแถมน้องยังโดนซันเดย์แย่งงานไปอีกและแถมตัวละครที่เป็นคู่ซีกันอย่างตั้นเหิงเจ้ายนจันทราเนี่ยก็โดน power creep ไปแล้ว value ของน้องก็เลยจะดู drop ลงไปแต่ว่านั่นคือเรื่องก่อนที่ผมจะรู้ว่าอาร์เชอร์ทำอะไรได้ kit ของอาร์เชอร์คือการปล่อย skill ไปเรื่อยๆจนกว่าแต้มจะหมดใช่ครับคุณฟังไม่ผิดหรอกและการใช้ skill ของอาร์เชอร์ทุกครั้งนั้นก็จะเป็นการกินแต้มสองแต้มดังนั้นนะครับผมไม่มีตัวละครประสานไหนจะเหมาะกับพ่อหนุ่มคนนี้ไปมากกว่าสปาร์เกิลอีกแล้วเพราะว่าการขยาย Maximum Stack Skill Point นั้นมันทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นมากๆผมบอกเลยว่ายังไม่ทันจับก็รู้ได้เลยว่ามันดีมากแน่ๆมันจะดีได้ขนาดนั้นไหมเนี่ยเราต้องรอดู damage ของพ่อหนุ่มอาร์เชอร์เอมิยะกันเสียก่อนแล้วเราก็วกกลับมาที่สปาร์เคิลนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดตัวละครนี้มาเพื่อซับอาร์เชอร์นั้นผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าอาร์เชอร์นั้นเป็นตัวละคร damage ยุคใหม่ซึ่งมันจะต้องแรงแขกตี้อยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่อง damage เลยแต่ก็นั่นแหละฮะข้อเสียมันเป็นเป้าเดี่ยวในทางกลับกันทุกวันนี้นั้นมันก็จะมีแต่คอนเทนต์มอนกลุ่มให้เราเห็นกันเต็มไปหมดถ้าเกิดว่าพ่อหนุ่มคนนี้นั้นไม่ได้แรงถึงขนาด one shot one kill ขอแบบงัดหัวคมๆแบบสะบัดออปเปอเรเตอร์ยิงปั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยมันคงจะลำบากพอสมควรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบที่ผมพูดมาตัวของอาร์เชอร์นั้นก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยแต่ว่าความคุ้มค่าของสปาร์เคิลนั้นมันจะไม่เหมือนกับซันเดย์เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่หรือว่าสายงบน้อยผมจะแนะนำให้คุณเปิดมาเพื่อซับอาร์เชอร์เพราะว่าถ้าเกิดว่า damage ของอาร์เชอร์มันสามารถฝากผีฝากไข้ไว้ได้เพราะว่าอาร์เชอร์นั้นเป็นตัวละครแจกฟรีใครๆเขาก็มีกันแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำทีมนี้ full นั้นผมก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแย่อะไรเลยและในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่น end game ความน่าเปิดของน้องก็อาจจะลดลงเพราะว่าคุณมีตัวละครประสานเยอะอยู่แล้วคุณสามารถใช้ตัวละครอื่นแทนได้แต่ว่าคุณจำไว้ว่ามันจะไม่มีทางเลยที่มีตัวละครไหนที่เป็น best in slot อย่างสปาร์เกิลอย่างแน่นอนผมบอกแล้วว่าคุณเปิดตัวละครประสานครบทุกตัวส่วนใครที่กำลังอยากทำการใหญ่นั้นสปาร์เคิลก็มี E ที่ดีเลย อี หนึ่ง ของน้องนั้นทำให้ buff ท่าไม้ตายของน้องนั้นมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn และ buff เอ ที เค ของตัวละครที่มี buff ulti ของน้องนั้นจะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วสปาร์เคิลนั้นเราจะวน ulti ได้ทุกๆสาม turn แต่ว่าสำหรับคนที่มี E ศูนย์นั้น buff ulti ของน้องนั้นจะมีเวลาแค่สอง turn เท่านั้น ซึ่งมันนั้นจะมี downtime หนึ่ง turn แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิด อี หนึ่ง นั้นมันก็จะ no downtime ไปเลยสำหรับ อี สอง ของน้องนั้นผมถือว่ากำลังดีเลย เพราะว่า buff จาก talent ของน้องนั้นมีอยู่ทั้งหมด สาม ชั้น อี สอง นั้นทำให้ผลของ buff แต่ละชั้นนั้นทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราทำ damage ignore def ของมอนอีกชั้นละ แปดเปอร์เซ็นต์ รวมๆก็จะเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสำหรับ อี สี่ นั้นถือว่า peak อยู่ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าจะขยาย Maximum Skill Point เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง และ ulti ของน้องนั้นก็จะฟื้นฟูแต้มเพิ่มอีกหนึ่งด้วย ถือว่าดีถือว่าดีใช้ได้ และส่วนสำหรับ อี หก เลยก็คือเป็นการ buff คนหนึ่งเนี่ยก็จะเท่ากับ buff ทั้งตี้ แล้วก็จะ buff crit dam ได้แรงขึ้นกว่าปกติด้วย ถือว่า broken ดีจบข่าว ถ้าเกิดว่าถามเอาจุดคุ้มทุนเนี่ยผมว่ามากสุดเนี่ยก็ให้แค่ประมาณ อี สอง เนี่ยแหละครับ มันคุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่าแค่นี้นั้นน้องก็ buff ได้แบบ buff แทบจะทุกอย่างแล้ว ตัวละครนี้นะมันไม่ได้แย่เลยแค่ณปัจจุบันมันมีทีมให้เล่นน้อยไปหน่อย แต่พอน้องมีทีมให้เล่นนั้นน้องก็จะกลับมาหุ้นครึ่งอีกครั้งแบบตอนนี้นั่นเอง ผมขอแสดงความยินดีกับ main น้องบีด้วยนะครับ แล้วเราก็มา recap ตัวละครครึ่งหลังกันบ้างดีกว่านะผมสำหรับตู้ครึ่งหลังก็จะมีไฟไฟจิงหลิวแล้วก็เบสนะครับผม ที่จริงแล้วนั้นมีเซเบอร์กับอาร์เชอร์ด้วยแต่ว่าตู้ของเซเบอร์กับอาร์เชอร์จะมาวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมซึ่งผมมองว่ามันเหมือนเป็นตู้ใหม่ซะมากกว่า เรามาเริ่มกันที่ไฟไฟนะผมสำหรับน้องหิ่งห้อยนั้นณปัจจุบันนั้นยังถือว่าใช้ผ่านคอนเทนต์ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนเอง แต่ว่ามันก็ยังพอมีที่ให้เล่นได้เสมอ นอกจากใน เอ็ม โอ ซี แล้วคอนเทนต์อื่นๆเองก็ยังมี buff สำหรับตี้เบรกอยู่ตลอดเลย แต่ว่าความคุ้มค่าของน้องนะมันก็ลดลงไปตามกาลเวลา เพราะว่า damage ในตอนนี้นะมันเริ่มปิดมอนยากขึ้นมากแล้ว แล้วคุณก็ต้องมี full team ด้วย คุณจะมาทำทีมครึ่งกลางๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะผ่านคอนเทนต์ได้ลำบากแล้วสำหรับคนที่มี full team นั้นก็ไม่ถึงกับเล่นไม่ได้เลย เพราะว่าในเกมนี้นั้นมันก็ไม่ได้มีมอนที่ปิดจุดอ่อนเยอะขนาดนั้นสำหรับ Firefly Value นั้นผมถือว่าให้กลางๆเลยไม่ได้แย่ และสำหรับคนที่อยากอัปเกรดเลยก็คือไปเปิด อี หนึ่ง เพื่อเอา damage เพิ่มแล้วก็เอาแต้มฟรีก็จะดีกว่าประจำตัว ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนก็ใช่ครับผม แต่ว่าณตอนนี้นั้นมอนแม่งลุกเร็วมากๆไฟไฟนั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่อง uptime มอนล้มมากๆ เพราะว่ากว่าเราจะเบรกมอนได้มันถือว่ายากพอสมควรเลย แอล ซี ของน้องนั้นมี perk หนึ่งที่บอกว่าลด speed มอนที่โดนเบรกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเหมือนกัน และแน่นอนว่าสำหรับมือใหม่นั้นผมจะไม่ค่อยเชียร์คุณเปิดไฟไฟมากนัก เพราะว่าคุณมีตัวละคร damage gen ใหม่ที่มันแรงกว่า และก็เล่นง่ายกว่ามากๆ ถ้าเกิดว่าเราวัดกันที่ full team ส่วนคนที่เป็น end game player นะพวกคุณคงจะมีไฟไฟกันไปหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งโดนน้องตกมาเพราะ skin อะไรอย่างนี้ การเปิดเพิ่มก็จะไม่ได้แย่อะไร คุณก็จะได้ตัวละครดีๆมาใช้ แต่ว่าคุณก็ต้องคิดในระยะยาวสักหน่อยว่า คุณจะสามารถใช้งานน้องได้นานแค่ไหน ส่วนใครที่เป็นสายงบเยอะนั้นผมจะเชียร์คุณจบที่ อี สอง ก็พอเพื่อเอาเรื่องของการเบิ้ล turn สำหรับ E ของไฟไฟนั้นมันก็จะไม่ได้ดีอะไรมาก เพราะว่าส่วนมากตัวละครตี้เบรกเนี่ยกลุ่มดาวดีๆมันมักไปอยู่ที่ตัว sup กันซะหมดเลยไฟไฟเลยจะไม่มีความจำเป็นที่คุณต้องไปอัปเกรด E ให้ทะลุประหลอดขนาดนั้น แต่ว่ายังไงมันแรงขึ้นแน่ๆถ้าเกิดว่าคุณปลดไปจนถึง อี หก แค่ อี สอง นั้นมันถือว่าเป็นจุดคุ้มทุนของตัวละครนี้เฉยๆผมว่าตัวละครนี้นะมันถือว่ามัน rerun มาขาย skin เฉยๆแหละ และอีกหนึ่งตัวละครที่เราไม่ได้พูดถึงมานานมากๆๆๆผมคิดถึงอาจารย์ย่ามากๆๆๆๆๆหลังจากที่ผมได้เห็นการ buff ผมก็บอกเลยว่าในสุดยุค Ice Age ก็ come back for real ยะจิงหลิวนั้น rerun มาให้กดพร้อมกับการ rework ตัวละครใหม่สำหรับตัวละครอื่นอาจจะเป็นการ buff แต่สำหรับจิงหลิวเนี่ยผมเรียกว่า rework เลย แล้วเราก็มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าอาจารย์เปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง การตีปกติยังเป็นเหมือนเดิมครับผม skill ตอนโหมดปิดตาน่าจะทำ damage ใส่มอน สาม ตัวจากของเดิมที่เป็น หนึ่ง ตัว แล้วเราก็จะได้รับ stack ulti มาอีก หนึ่ง อัน แล้วผมก็ลืมบอกคุณไปเลยว่าจิงหลิวนั้นถูกเปลี่ยนสเกลทุกอย่างให้มาเป็นสเกล เอช พี ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่ารื้อครับผมรื้อหมดเลยของอ่ะยังดีนะว่าตัวละคร buff อีกสามตัวที่เหลือนั้นมันไม่ต้องรื้อของกันขนาดนี้ไม่งั้นกูตายแล้วถ้าทำมาหากินอย่าง Enchant Skill ของอาจารย์ย่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นการเปลี่ยนสเกลแล้วก็เปลี่ยนตัวคูณแล้ว ulti ของอาจารย์ย่าก็เช่นเดียวกันนะผมใช้แล้วยังได้ stack ulti เหมือนเดิมแต่ว่าที่เปลี่ยนหนักๆเลยคือ talent นี่แหละเพราะว่า dev เพิ่มสิ่งที่เรียกว่า buff แสงจันทร์เข้ามาซึ่งวิธีได้รับก็ง่ายๆเลยก็คือเมื่อเพื่อนมี เอ พี ลดลงน้องก็จะได้ stack ที่เรียกว่าแสงจันทร์ซึ่งมันสามารถ stack ได้สูงสุดห้าชั้น แล้วคุณอยากฟังเรื่องสยองกว่านี้ไหมแต่ละชั้นของแสงจันทร์นั้นทำให้เราสร้าง damage cri dam เพิ่มได้อีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้นั้นมันไม่น่าบวกที่หน้า stat นะครับแล้วก็การ buff cri rate ดื้ออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็ยังไม่พอก็เลย buff cri dam ให้มันสยองขึ้นพอกันไปเลยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่านี่มันหมดแล้วครับยังครับยังไม่หมดแถมจำนวน buff stack ของ ulti นั้นยังขยายเพิ่มอีกหนึ่งด้วยจากสามเป็นสี่ถ้าเกิดคุณคิดว่าแค่นี้ยังโกงแล้วยังครับผมยังโกงได้มากกว่านี้อีกสิ่งที่เปลี่ยนนั้นยังไม่หมดนะผมซึ่งหลังจากที่เป้าหมายฝ่ายเราได้รับ damage หรือว่าใช้ เอช พี ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งจิงหลิวจะได้รับ stack ulti มาหนึ่งชั้นเลยและทุกครั้งที่เป้าหมายฝ่ายเราถูกโจมตีจะคำนวณ damage ได้มากที่สุดหนึ่งครั้งและใช่ครับมันวนโหมด ulti ได้แบบตาแห้งกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับตัวละครในนั้นผมถือว่าไม่เรียกว่าเป็นการ buff ผมเรียกว่า rework เพราะว่ามันเปลี่ยนแทบจะทุกอย่างเลยเมื่อก่อนนั้นจิงหลิวจะมี trait ที่บอกว่าเมื่อใช้ skill ในโหมดปิดตาจะเล่น action สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณตอนนี้นั้นจะเปลี่ยนเป็นการฟื้นฟูพลังงานอีกสิบห้าหน่วยและหลังจะปล่อย skill แบบพิเศษจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มอีกแปดหน่วยค่อยยังชั่วค่อยดูเป็น trait ขึ้นมาหน่อยลำดับถัดมานั้นก็คือ trait Daydream ที่บอกว่าเมื่ออยู่ภายใต้โหมดเปิดตานั้นการต้านทานสถานะของจิงหลิวจะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นั้นมันได้เพิ่มความสามารถสร้าง damage ให้ไม่ตายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปด้วยถือว่าดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมและ trait แม้สุดท้ายเองก็ไม่เว้นนะครับผมจากของเดิมเมื่อจิงหลิวอยู่ภายใต้โหมดเปิดตาถ้าไม้ตายจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นเมื่อได้รับ stack ulti หาก stack ulti ถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วการโจมตีครั้งถัดไปของจิงหลิวจะเพิกเฉย def อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายสำหรับ crit ก็คงจะประมาณแค่นี้วิธีการเล่นนั้นยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากที่ buff มานั้นเหมือนเขาจะเอื้อเรา up time โหมดเปิดตาได้นานมากขึ้นเรียกได้ว่าเปิดกันจนตาแห้งกันเลยซึ่งแน่นอนว่าเปลี่ยนสเกลเนี่ยมันก็ต้องกระทบเรื่อง aileron อยู่แล้วซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่าผมไม่นึกว่าเขาจะมาปรับได้ไกลขนาดนี้ถ้าเกิดว่าปรับแล้วคนแย้งกับ mechanic เนี่ยคนคงรุมด่ากันเป็นแน่แท้เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเป็น E สูงๆเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังแต่ว่า dev เขาคิดมาดีแล้วฮะสำหรับ อี หนึ่ง คือ buff cri dam ให้เยอะมากขึ้นจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนสเกลเป็น เอช พี ทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนตัวคูณด้วยนิดหน่อย make sense สำหรับ อี สี่ ก็คือปรับตัวคูณ เอ ที เค ที่ได้เพิ่มเป็นแสงจันทร์แต่ละชั้นนั้นจะทำให้ cri dam ของเราเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวผมให้ผ่านแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ อี หก คือมันดีอ่ะดีแบบดีมากๆเลยถือว่าเป็นหนึ่งใน อี หก ที่ดีที่สุดในเกมเลยอันนึงสำหรับของใหม่ เมื่อจิงหลิวเข้าสู่สถานะเปิดตาจำนวน stack สูงสุดของ ulti จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง จาก สี่ เป็น ห้า อีกทั้งได้รับ stack ulti มาอีกเลย สอง ชั้นฟรีๆ ทั้งนี้นั้นเมื่ออยู่ในสถานะเปิดตา การทะลวงความต้านทานธาตุน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งของเดิมนั้นมาทำได้แค่ขยาย stack แล้วก็ buff crit dam แค่ ห้าสิบ เท่านั้น สำหรับในตอนนี้นั้นถือว่ามันดีขึ้นมากๆเลย ดีกว่าของเก่าแบบคนละโลกเลยครับผม แต่ถ้าถ้าเกิดว่าพูดถึง value ความน่ากดของอาจารย์ย่านั้นผมแนะนำให้รอดู damage หลังปรับกันซะก่อนสำหรับ tier list นั้นผมคงให้สักอย่างน้อย tier ศูนย์จุดห้า แน่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณโปรดปรานในสาวเจรุ่นใหญ่ที่มีอารมณ์เป็นไบโพล่านิดหน่อยเนี่ยผมว่าคุ้มครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากอัปเกรดเปิดประจำตัวแล้วเปิด อี หนึ่ง ดี ผมจะแนะนำให้คุณเปิด แอล ซี ประจำตัวของจิงหลิวดีกว่า เพราะว่า แอล ซี ฟรีของจิงหลิวนั้นมันไม่ค่อยจะมีใช้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ E คุ้มๆเนี่ยจบคุ้มทุนเนี่ยผมให้อยู่ไม่เกิน อี สอง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายงบมาเยอะนั้นคุณสามารถจบได้ตั้งแต่ E นี้เลย และสำหรับต่อมานั้นคือ Daddy Blady นะครับ ตัวละครนี้นั้นก็ได้รับการปรับมาเหมือนกัน แต่ว่าก็จะไม่ปรับเยอะเหมือนกับจิงหลิว คร่าวๆของตัวละครนี้คือปรับให้ตัวเอง heal แรงมากขึ้นตอน เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยน scale damage ตัวเองเป็น เอช พี ล้วนเลย และหลังจากที่ใช้ skill นั้นเขาจะเพิ่มโอกาสโดนโจมตีมากขึ้นด้วย แล้วก็ยังมีการปรับ scale damage เพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ว่าเบสนั้นไม่ใช่ตัวละคร damage จ๋ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมยังมองไม่ออกว่า Daddy คนนี้จะแรงได้มากขึ้นขนาดไหน แต่ยังไงมันก็ต้องดีขึ้นแน่ๆ ส่วน value นั้นผมมองว่าไม่น่ากดแล้ว เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่หลุด rate ได้ ดังนั้นผมจะแนะนำให้เรารอหลุด rate กันไปก่อน แต่ว่าเกมจะเปลี่ยนแน่นอนถ้าเกิดว่าลุงเขากลายเป็นตัวละคร damage ที่เป็น damage จ๋ามากขึ้นกว่าเดิม และสำหรับ Archer นะผมคงพูดไปแล้วในหัวข้อ Sparkle ดังนั้นมันก็จะเหลือแค่ตัวสุดท้ายก็คือเซเบอร์นั่นเองสำหรับ kit ของน้องคือน้องนั้นจะมี stack ที่เรียกว่าแกนสั่นพ้อง ซึ่งผมจะขอเรียกว่า stack แกนก็แล้วกัน ซึ่งสำหรับ stack แกนนั้นก็จะมีวิธีได้หลากหลายรูปแบบเลย วิธีแรกคือได้จากการเข้าสู่การต่อสู้ หรือว่าการกดเทคนิคก็จะได้รับ stack แกนเพิ่มเติม หรืออาจจะได้มาจากการกดใช้ skill ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะได้มาสาม stack หรือว่าอีกหนึ่งวิธีเลยคือการให้เพื่อนเรากด ulti ก็จะได้ stack มาสามเท่ากัน และยิ่งมี stack แกนเยอะนะครับผมจะทำให้ damage ที่ทำได้เนี่ยเยอะเพิ่มมากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่า stack แกนมากพอก็จะแปลง stack แกนเนี่ยมาเป็นพลังงานให้เราใช้ด้วยตอนเรากด skill ส่วน ulti ของน้องนั้นจะเป็นการทำ damage ใส่มอนทั้งหมดพร้อม enchant การโจมตีปกติให้ทำ damage ใส่มอนทั้งหมดได้ด้วย และในระหว่างการต่อสู้นั้นถ้าเกิดว่า stack แกนมีมากพอที่จะแปลงเป็นพลังงาน ulti ได้เนี่ยน้องก็จะเร่ง action ของตัวเองทันทีสำหรับ kit overall ของเซเบอร์ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าผมดูจาก kit แล้วตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ damage จ๋าแน่ๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ผมก็จะมี condition ให้คุณได้ไม่มาก ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ตัวละคร damage เนี่ยผมแนะนำให้ไปเปิดเลย คุณไม่ต้องกังวลว่าทีมฟรีมันจะเล่นไม่ได้สำหรับทีมฟรีเองนั้นผมก็ถือว่ามันก็ยังพอมีอยู่บ้าง ถ้าเกิดว่าเราดูจาก footage เนี่ยคือน้องใส่หัวหัวเข้าไปในทีมทำให้เรานั้นสามารถกล่าวได้ว่าน้องเนี่ยคือตัวละครที่เป็นสเกล เอ ที เค แน่ๆ ดังนั้นพวกตัวละคร sup buff เอ ที เค ทั้งหลายเนี่ยสามารถใส่ได้หมดเลยสำหรับส่วนเรื่อง E นั้นผมแนะนำให้รอก่อน ถ้าเกิดว่าคุณชอบสาวกินจุ ผมบอลมีหงอนไก่บนหัวด้วยเนี่ยผมให้ผ่านครับไปเปิดได้เลย สรุปให้อีกทีก็คือสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็น เอฟ ทู พี ตัวละครที่ผมแนะนำก็จะเป็น Phainon Sparkle แล้วก็เป็น Saber สำหรับ Archer นะผมคงไม่ต้องบอกให้คุณเปิดหรอกเพราะว่ามันแจกฟรีอยู่แล้ว ส่วนสำหรับใครที่เป็นสาย End Game หรือว่าสายวาเนี่ยคุณสามารถเลือกเปิดได้ตามใจคุณได้เลย เพราะว่ายังไงนี่นะก็เป็นเพียงแค่การแนะนำเท่านั้นไม่ได้มีถูกแล้วก็ไม่ได้มีผิด ถ้าเกิดว่าใครถูกใจใครก็ให้ความชอบของเราเป็นตัวเลือกได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวละคร rerun เยอะ แต่ว่าใน patch นี้นั้นสำหรับคนที่เปิดมาเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็คงจะดีขึ้นหน่อยเพราะว่าคุณจะได้เปิดน้อย และแถมตัวละครที่เขา buff มาก็เอามาขายลงตู้อีกก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ส่วนสำหรับใครที่อยากอัปเกรดตัวละครไหนก็ตามแรงอวยได้เลย ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปถัดไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน bye.